ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map Brookhaven ซ่อนแอบ EP ที่ 10 กันแล้วนะครับโอ้โห อ่ะ โอ้ยอุตส่าห์ให้ไททันดัดสันดานนี่นะคะเราก็อยู่กับเด็กกระโปรง3คนก็คือผม อันนี้เป็นคนที่ใส่หมวกกันน็อกเป็นต้นข้าวส่วนไอ้ดำๆนี่ก็คือตายตาด้วย ตัวเฮ่อะไรบินได้อ๋อคนอื่น นี่นะครับเป็นบ้านที่ผมรอคอยมานานนานมาก บ้านหลังนี้แหละ เหมาะสำหรับอดัมตะเป็ดโอ้โหแล้วดูมันดิมันแต่ง มันแต่งในนรกกันมากๆมาพิมพ์เลยว่าต้นข้าวเป็น คนเก่งครับ โปรยคนอื่นเป็น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ผมอยากแบบ ให้ผู้ติดตามเยอะๆอะไรเนี่ย เฮ้ยมัน นี่แน่ <laughs> โอเคนะครับได้เวลาบอกแล้วนะว่าต้นข้าวเป็น อันนี้เปลี่ยนสีบ้านเป็นสีดำปีเลยนะครับ แล้วไม่ใช่สีแดงสิวะ คือไททันเขาอยากได้นะครับก็ก็ได้ ไม่มีจะพูดละ มาสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือ ที่นอนอยู่ไหน ผมจะเป็นอยากเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ คนละเรื่องเลยเฮ้ย นี่ เฮ้ยผมจะออกหน้าต่าง จะออกทางหน้าต่างนะครับ ไม่อยู่แล้ว ผมจะขึ้นหลังคานะครับเป็นที่แอบที่ ติดใจสำหรับผมที่สุด มันคือที่แอบไม่ตายนะครับ เฮ้ยแล้วมันออกยากออกเย็นอย่างวะ เฮ้ย เดี๋ยวดิออกได้ปะไม่ได้ ผมจะลองถุงดู ขอได้เถอะ เอ้ย เอ้า ทะลุได้ด้วยโห เยี่ยม มีต้นข้าวอยู่นี่ ไปเร็ว ไปอยู่เลยจ้ามีเลยจ้าในเมื่อเรารู้ว่ามันสามารถ ได้ ก็จัดสิครับ วัยรุ่นจัดไป เฮ้ย คือบันไดคือแบบอย่างลื่นอะ พร้อมเลย easy มากๆ นี่ easy โคตรง่ายอะ ไม่แปลกละง่ายแมวข้างนอกเขา ผมว่าผมจะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ ไม่นะ ชิบหายละ แสงอาทิตย์มาถึงแล้ว ไม่นะทุกคน ชิบหายแล้ว สีบ้านหรอ ผมอยากให้เป็นสีดำเลย นี่ ดำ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  โห เซิร์ฟนี่คนอะไรวะเนี่ย พร้อมแล้ววิฮิว ไททันก็คงไม่ให้สัญญาณเลย พร้อมยังไม่พร้อม บอกคำเดียวว่าคือโคตรง่าย นี่นี่นี่เปิดโชว์ เปิดโชว์ นี่นี่นี่ เก่งเกินครับ เก่งเกิน ผมไม่เคยแพ้ใครครับ ไหนดูกล้องวงจรปิด บึ๊บ ฮันนี่ ฮันนี่ แล้วไททันเขาอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่อะไรวะ เว็บ ข้างหลังก็ คือผมบอกคำเดียวเลยว่าบ้านหลังนี้ผมดูไม่ออกเลย คือมันเป็นสีแบบม่วงดำไม่พอนะ คือพวกไททันเนี่ย มันแต่งตัวดำตับเป็ดด้วยไง ตายแล้ว มองยากนะผมคนนี้ แต่ผมจะไม่ล้มเลิกความพยายาม ผมจะปีนขึ้นไปบนหลังคาให้ได้เลย ถ้าผมออกจากบ้านถือว่าผิดกฎนะครับ แต่ผมบอกได้เพราะผม คือคนที่จะตั้งซีรีส์นี้ขึ้นมาเอง สุดยอดมหาเหลี่ยมครับ อุ้ยรีบบอก เฮ้ยรีบบอกรีบบอก มาเร็ว ไอ้ เฮ้ยมาเร็วทุกคนทุกคน อุ้ยออกไปได้อีก ใครจะด้วยใครจะด้วยใครจะด้วย เฮ้ย เสียวโดนเจอมากเลยอ่ะทุกคน ขึ้นไประเบิดมา เฮ้ย ไม่อยู่ละ ใช่ นี่ เฮ้ย มันอยู่ข้างนอก งงมันอะงงมันอะ เก็บดีกว่ามันมาแล้ว เฮ้ยอุ้ยตายแล้ว วางดิเฮ้ย ว้ายนี่ นี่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 ไอคิว5 ล้านนะครับ ชึบชึบ ขึ้นอันอื่นก็ได้ มันเผลอกลัวมึงมานี่ ปึ๊บปึ๊บค่อยๆเดิน <coughs> จึบจึบจึบ เฮ้ย เสียวโดนเจอมาก จุดลงแจ้งใช่ด้วย โอ้ตายแล้ว อุ้ย เข้าไม่ได้อะ เฮ้ย วิชา โอ้โหที่นอนทะลุหมด เข้าง่ายแบบนี้เลยเหรอ มาตั้งนี้ ฮึบ ฮึบ นี่ โอเค จึบ มาปีน เป็นการ ไปหลังคาที่ ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาละ หลังคาอยู่ไม่ไกล สู้นะ ล่าสุดคือแบบเชียร์ตัวเองแล้วอ่ะไม่เชียร์ไม่ได้ ฮึบ yes ขึ้นได้แล้วโอ้ my god yes ผมคือผู้ชนะครับ โอ้ พิมพ์แบบ พิมพ์กวนไปเลยกว่า easy มากๆครับทุกคน นี่ ง่ายเกิน เอานี่มันเกิดดีกว่า ง่ายเกิน กินลมชมวิวกินดิวชมลมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เดินเล่นยังได้อะดูก็ลองยาปีชิวๆดีกว่า โอ้ ดูสิเจอใครบ้างยังเอ่ย เจอใครบ้างยัง ต้องพิมพ์ เจอ ใครบ้าง ยัง เจอใครบ้างยังอะ เฮ้ย ง่ายๆเพื่อน ไม่เคยเห็นคนที่แบบกระจอกง่อยๆแบบนี้มาก่อนเลย ผมว่านะ บ้านหลังเนี้ยหลังคามันสูงใช้ได้เลยเว้ย นะ ผมว่างั้น สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ โอเค นี่ สบาย ง่ายมาก ถึงแบบต้องจุดผูเลย ไม่อยากจะโม้อะ มีเหลืองไหม ไม่มีหรอ เอาสีฟ้าก็ได้ เฮ้ย ว่าเอา โอเคจบกันละ <coughs> เฮ้ยนั่งกินต่อดีกว่า เปลี่ยนร่างครับ คาปิบาร่า เจอแล้วแต่โดดออกนอกหน้าต่าง บนหลังคา แปลกเว้ยใคร <coughs> เฮ้ยสิ เฮ้ย จิบจิบเพื่อน เพื่อเจอไททันซะอีก ถ้าเจอไททันก็ดีนะ เฮ้ยมีพล่านอนสบาย ใครมันยิงปืนวะเนี่ย ใครยิงปืนวะ แบบโคตรง่ายทุกคนปืนวะเนี่ย ใครยิงปืนวะ เฮ้ยคาปิบาร่าแล้ว เปลี่ยนร่างดี หายละมันเห็น อีดีอารมณ์นี้ ไททันหรือเปล่า หรือ <coughs> ไม่ใช่ผมหรอก เฮ้ย ผมจะพิมพ์แบบยิงแกล้งมันนะครับ เชื่อเลย ใช่ บอกทำไมวะเนี่ย บอกทำไมวะเนี่ย เขาติดกับผมแล้ว ติดกับสิละสิ นั่นแน่เจอนายอยู่นะ เขาเชื่อผมเลยนะว่าเป็นไททันเนี่ย ช่างงูเขาจริงๆ <coughs> ผมยังสงสัยนะคนยิงปืนอะยังไงก็ต้องเป็นไททัน มันมีผู้เดียว ไม่ได้แล้วใครมันทิ้งอาหารเกลื่อนเลยวะ เฮ้ยมันบ้านผม โอ้ my god โอ้ กะ ไม่ด่าเขา ใครทิ้งอาหารเต็มเลยใคร ทิ้งอาหารเต็มเลย อาหาร เต็มเลย เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นผมเหรอ เฮ้ยมันเห็นผมได้วยอ่ะ ตอนนั้นเราถ่ายกันมา 15 นะ โอ้โห แต่ผมว่าถ้า ต้นข้าวเจอก็รอบนี้ก็จบคลิปนะครับ โอ้ต้นข้าว โอ้โห จะ16 นาทีแล้ว จะ16 นาทีแล้ว16 นาทีแล้วยังหาไม่เจอเลย แล้วยังหาไม่เจอเลย ยังหาไม่เจอเลย โอ้จะ16 นาทีแล้วยังหาไม่เจอเลย โคตรกากใครวะนะ น่าสงสารเขาเนาะ หาก็ไม่เจอ โอ้6 นาทีเรียบร้อยครับ ไออ่อน เอ้ย <coughs> โอ้ย อะไรอะบอกว่ายอม กูก็บอกว่ายอม กูก็บอกว่ายอม โอเค มาปิดคลิป โอ้กากว่ะ ยอมด้วย วู้ฮู้ มาไปคลิปมาไปคลิป มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใคร โอเค เยี่ยมมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุกรู